ใจพ่อผัว
เอาใจพ่อผัว พูดมาได้นะ ฉันไม่ได้ว่าเธอ
ทำไมพ่อพูดเนี้ยน่ะก็ก็หนูกับพี่สิงห์ไพรนะเป็นกิ๊กกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่
รอบวชก่อนรอบวช
แม่คุณนั่งมั่งก็ได้เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงไปนะ
ยิ่งแก่ยิ่งพูดมาก
เอา
น่ารำคาญ
ก็ฉันเป็นห่วงเธอเธอไปรออะไรมัน
แม่จ๋าแม่
นี่ถ้ามันมามันมานานแล้ว
แม่จ๋าแม่อย่าพูดแก่นะแม่นะทำไมมันไม่ดีเอาแค่แบบพ่อพอเริ่มมีอายุอ๋อทำไมมาสะเทือนได้ไงลูกไม่หรอกจ้าหนูสงสารคนในโรงเยอะจ้า ป่านนี้มินทรา
อย่าพูดแก่นะเว้ยพูดไม่ได้แก่ เนี่ยเขางอมแล้วไม่เป็นไร
ปากดีเดี๋ยวนอนกับหมาข้างบ้านนะนี่
ค่ะ มินทรา
เสียเวลาเวลา
แม่ดีใจเหลือเกินลูกมาตามที่แม่บอก
ยังทันอยู่ใช่ไหมคะแม่
มันต้องอย่างนี้สิลูกทันสิลูกเราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องได้ยอมรับผิด ไปลูกไปขอขมาพ่อนะลูกนะพ่อเขารออยู่ลูกไม่ต้องกลัวใครนะลูกนะ
คนชั่วอย่างมันน่ะเหรอจะมาที่นี่
มาแล้วมาแล้ว
ไปลูก
มันสำนึกผิดเป็นหรือเปล่า มานั่งรอเสียเวลาอีก เอาเวลาเนี่ยไปขุนข้าวหมาข้าวหมูดีกว่า
พี่รามินทร ลูกมาถึงแล้ว
ขอเดชะ อาชญาโทษไม่พ้นเกล้า บัดนี้ กระหม่อมฉันมินทรา ได้กลับมาสู่อ้อมอก ของเสด็จพ่อรามินทรแล้วพะยะค่ะ
มาแล้วหรือว่าไอ้บินทา มาก็ดีแล้ว มาแล้วหรือไงบินทา
เข้าไปใกล้ๆพ่อลูก
เมื่อกู มองหน้ามึงนั้น
ไม่ต้องกลัวลูกเข้าไปใกล้ๆ
ยังมีความแค้น ถึงขั้น ให้อัดอั้น นั่งอึ้ง
พี่อยาก
ยังกล้ามา
โปรดโปรดอภัย พี่อยากใจ
โอ้ยบ้า
ร้า ยเลยน้องทำใจเย็นๆเพราะพี่เป็นพ่ออภัยเถิดน้องครั้งหนึ่ง
ไม่คิดก่อเหตุไม่เจตนา
บินทา
ฟังลูกมินทรา สักนิด เรื่องที่ประดัง ครั้งอดีต ลูกนี้คิด ไม่ถึง
ความแค้นที่เก็บ กูเจ็บที่ใจ ไม่ขอ อภัยให้มึงชาติชั่วไอ้บ้าซบ นาตยา ถอยไป
ทำไม ทำไมพี่ถึงไม่รักษาคำพูด พี่เป็นคนบอกให้ลูกมาขอขมาก่อนตะวันตกดิน พี่จะอภัยให้กับลูก แต่ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ เป็นเธอเป็นลูกของเราพี่จะฆ่าลูกได้ยังไง
ใช่ มันเป็นสายเลือดของเรา แต่สิ่งที่มันทำกับพี่ และกับย่ามันเอาไว้ มันไม่สามารถลบเลือนได้
พี่รามินทร์
เจ้าพูดได้ในตังยา เพราะไม่ใช่แม่ของเจ้า ไม่คือแม่พี่จะพูดได้นี่
แต่มินทราเขาเป็นลูกของฉันเหมือนกัน ฉันขอ ขอโอกาสให้ลูกสักครั้ง ขอให้ลูกได้บวชล้างบาปให้ลูกได้ขอขมาพี่ แต่พี่นะ พี่อย่าใจร้ายกับลูก สิบกว่าปีกว่าจะได้เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่พี่ ฉันไม่อยากเสียลูกไปอีกแล้ว
ได้ นาตยา เธออยากบวชมันนักใช่ไหม ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ย เป็นพวกขัดศาสนา ฉัน จะจัดงานบวชที่บ้านหลังนี้ อีกสามวันเตรียมตัวให้พร้อม เพราะนาค นั่นคือเสียงไพคนเดียว ที่จะบวชบนบ้านหลังนี้ได้
พี่รามินทร์
ส่วนไอ้มินทา อย่าขึ้นมาบนบ้านหลังนี้เป็นเด็ดขาด ถ้าอยากจะบวช ไปบวชที่อื่นไป
พี่รามินทร์
ไม่คุย
ดุเป็นบ้าเลย
รามินทร์ยังมีความแค้นไม่หายที่มินท